สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวSeries นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ปลาบนฟ้า อี พี ที่ สิบสอง นะครับ ตอนอวสานแล้วนะฮะ ก็เป็นซีรีส์ที่เดินทางมาถึงจุดจบนะฮะ ที่เรียกได้ว่า เอ่อ รอ รอคอยกันมานะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มาถึงวันนี้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็สนุกกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะฮะ ในช่วงเวลาตั้งแต่ เมษาพฤษภา มิถุนายนนะครับ ก็สามเดือนเต็มๆที่เราได้อยู่กับ ปลาบนฟ้ากันนะฮะ ตลอด สิบสอง ตอนนะฮะ ก็เอ่อเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่มีความเพลิดเพลินสนุกตลกนะฮะ แล้วก็มีความแบบเหมือนกับเป็นอีกโลกใบหนึ่งเหมือนกับเป็นโลกแบบ โลกแบบสาววายเลย <laughs> นะ ก็จะมีตัวละครแบบที่ออกมาในตอนนี้ก็จะเป็นแบบที่จะมาชวนแบบทำเป็นคู่จุ้งคู่จิ้นอะไรกันอะไรเงี้ย เออเนี้ยเราก็จะเห็นจริงว่า เออ โลกในอุดมคติของสาววายนี่คือเขาจะแบบว่ามีความเป็น เอฟ ซี อยากให้คนนู้นคนนี้รักกันอะไรเงี้ย เออ ก็ถือว่า เอ่อ ทำออกมาได้น่ารักดีครับ เห็นถึง insight ของ character คนที่ แบบ มีความ feeling ประมาณนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย เออ นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อ เรื่องราวของหมอกปีนะก็เรื่องราวของมีนนะก็เดือนเนี่ยก็ถือว่า ทำออกมาก็ ก็เรียกได้ว่าจบในแบบของมันที่ลงตัวนะฮะ เออ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ เอ่อ เขาก็เล่นคอนฟ lict ใหญ่เหมือนกันนะ คือเอาจริงๆเนี่ยผมว่า มันอาจจะดูแล้วรู้สึกว่ามันก็ดูละครละครไปนิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะ แต่ว่า เออ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันบีบในตอนเดียวมั้งที่มันจะพยายามให้มีดราม่าอะไรสักอย่างที่ ปุ้งขึ้นมาก่อนจบ ทำให้ไอ้ดราม่าในฉากงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยของปีกับหมอกอะไรเงี้ย เราก็แอบแบบไอ้ที่มัน ส่งรูปอะไรเงี้ย คือคือตามบทเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปตามนั้นแหละว่า ไอ้ปีเนี่ยมันเป็นคนที่ แบบ รับมือกับคอมเมนต์ของโซเชียลไม่ได้อะไรเงี้ย เออ นะฮะ แบบ เพราะว่ามัวแต่แคร์สายตาคนอื่นใช่ไหมเออ จะลืมดูว่าเฮ้ยสุดท้ายจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรตัวเองอยากจะได้อะไรจริงๆอะไรเงี้ย อืม จริงๆตัวซีรีส์เขาพยายามยึดตรงนี้แหละ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ มันค่อนข้างบีบด้วยสถานการณ์นั้นมากๆ มันก็เลยแบบทุกอย่างเลยดูเร็วไวไปหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ผมก็พยายามแบบไม่ได้คิดอะไรนะ ก็รู้สึกว่าเออ ก็ ก็ ก็ดูเอามันเอาสนุกดีอะไรเงี้ย คือถ้าเทียบกับแบบแปลรักฉันนี่ผมรู้สึกว่าเขาก็จะวางบีทมาค่อนข้างที่จะเนี้ยบมากๆ แล้วก็จะเน้นไปทางสมจริง ไอ้เรื่องนี้มันก็จะเน้นไปทางแบบเหมือนนิยายมากกว่า ฉะนั้นผมจะรู้สึกว่าเหมือนกับผมดูเรื่องนี้แล้วผมก็สนุกไปกับมัน ฉะนั้นความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกับเรารู้สึกว่ามันต้องจริงขนาดนั้นนะเออ บางทีมันเหมือนกับมันฝันฝันอยู่ มันแฟนตาซี มันแอบมีความนิยาย มีความเป็นซีรีส์วายอะไรเงี้ย เออ ซึ่งจะ จะ จะมีความแบบเป็นซีรีส์วายตามขนบมากกว่าไอ้ซีรีส์แบบแปลรักฉันอะไรเงี้ยนะครับ ที่อันนั้นเขาจะค่อนข้าง deeply ก็จะ deep จริงๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้พอมา deep ในเรื่องนี้มันก็เลยแบบ มันก็เลยเป็น deep แบบนิยายวาย <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้แย่อะไรนะมันก็เออก็ดูแบบเพลินๆได้อยู่นะครับแต่ว่าก็แค่แบบในแง่ความสมจริงมันก็จะรู้สึกว่าเออถ้าไปคิดมากในเชิงตรรกะก็จะติดขัดไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความ โบ๊ะบะนั่นแหละตามสไตล์ของมันนะนะอืม เอ่อ ก็เขาก็จะเล่าตรงฉากในผับที่จะเห็นว่าเออตัวปีเองก็เริ่มมีความหึงหมอกแต่อยู่ดีๆ ไม่กี่ไม่กี่นาทีต่อมาแม่งเกือบจะเลิกกันเลยนะก็คือแบบโอ้โห มีการมาแบบโอ้โหงอนกันยาวๆอะไรต่างๆเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ารูปมันหลุดออกมาอะไรเงี้ยเออแล้วสุดท้ายเนี่ยไอตัวละครที่เป็นผู้หญิงอย่างแบมเนี่ยนะฮะซึ่งก็มาเฉลยว่าเขาเองเขาก็แอบชอบหมอกเหมือนกันฉะนั้นหมอกก็เป็นเหมือนปลาบนฟ้าสำหรับแบมเหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆตัวละครนี้ดูไปดูมาน่าสงสารนะเพราะว่าเขามามาอยู่ในเรื่องนี้เพื่อที่จะ เติมเต็มหรือว่าเป็นส่วนประกอบที่ทำให้โลกของปีแล้วก็หมอกสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่แบบเออเขาก็อาจจะมีความรักของเขาเหมือนกันซึ่งก็ถือว่าก็น่าสงสารดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่โอเคเขาก็อาจจะมีคนดามใจแล้วในในตอนท้ายที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะเห็นได้ถึงว่า ในซีรีส์ประมาณนี้มันก็จะมีตัวละครแบบนี้ที่เข้ามาอะไรเงี้ยนะครับก็ เอาจริงๆเนี่ยคำว่าปลาบนฟ้าแบบที่ ตัวเอกบอกนะว่าเออพอถึงช่วงท้ายเรื่องที่บอกว่าเออสุดท้ายอ่ะ แกคือปลาบนฟ้าแต่ว่าเออเราสามารถแบบ ขึ้นไปอยู่บนนั้นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออเพราะว่า แบบเพราะว่าปลาบนฟ้าสุดท้ายก็คือเธออะไรเงี้ยเออก็คือก็คือปีหรืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยใช่ไหมเออฉะนั้นมันก็เป็นความรักที่มันสมหวังฉะนั้น เออบางที ปลาบางทีมันก็อาจจะไปอยู่บนฟ้าจริงๆนะอะไรเงี้ยเออ เหมือนกันเราจะเอื้อมไม่ถึงแต่สุดท้ายเราก็ไปถึงได้เป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเราเราก็ชอบฟีลลิ่งประมาณนี้อะไรเงี้ยเออนะฮะก็ถือว่าเขาก็จบออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามทีเดียวแหละแต่ว่าก็ เอ่อเราเรารู้สึกว่า ในในแง่ของแบบ เอในแง่ซีรีส์เนี่ยมันก็จะเป็นในในเชิงเนี้ยเนาะว่าสุดท้ายมันก็นั่นแหละในความรักที่มันเป็นไปไม่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราพยายามมากพอถ้าเราสู้มากพอสุดท้าย เฮ้ยเขาก็อาจจะมองเห็นเราจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็อาจจะเป็นการแบบมองข้ามสายตาที่อาจจะตัดสินเราอาจจะเป็นคนอื่นที่คิดยังไงกับเราอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเราเชื่อในตัวเราเองเราเชื่อในคนที่เรารักและสุดท้ายเนี่ย เราก็เห็นพ้องต้องกันว่าความรักเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องของเราสองคนที่เรามอบให้กับกันอะไรเงี้ยเออซึ่งบางครั้งเนี่ย มันก็ เออ มองข้าม คนที่จะมาคิดยังไงกับเราบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเออแต่เอาจริงๆเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยมันจะไม่ใช่ไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะฮะเพราะในชีวิตจริงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแบบ อาจจะเป็นแบบคนพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยแต่แต่จริงๆเรื่องนี้ก็ดีนะที่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็ดูไม่ได้จะติดขัดอะไรยกเว้นแต่ตัวพ่อแม่ที่สุดท้ายบทก็หายไปเลยแต่ตัวพี่เดือนอะไรเงี้ยเขาก็โอเคก็สุดท้ายก็แบบเข้าใจกันอะไรเงี้ยใช่ไหมอืมฉะนั้นตัวซีรีส์ก็ไม่ได้ deeply เข้าไปโฟกัสในสิ่งที่มันจะเป็นตอที่เป็นปัญหาใหญ่มากกว่านี้ฉะนั้นมันแค่พูดถึงช่วงนั้นที่เขาจะมีความรักสองคนที่ จะตกหลุมรักในกันและกันอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็ยอมรับรักอีกคนนึงฉะนั้นมันเป็นเรื่องช่วงเริ่มต้นนะเองเรียกได้ว่าเหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นแบบ เริ่มต้นของความรักอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทุกอย่างก็จะสวยงามไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยคือพอมันมีแบบแปลรักฉันที่เราจะเห็นว่าแบบมันมีดราม่าที่มันแบบโอ้โหมีนอกใจมีนั่นมีนี่อะไรเงี้ย มันก็จะเห็นแล้วว่าเออมันมัน ชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาซึ่งเรื่องนี้มันก็บอกกันว่าเออกูไม่รู้เหมือนกันว่าอีกห้าปีสิบปีเนี่ยกูจะเป็นยังไงฉะนั้นไอ้อดีตเนี่ย มันอาจจะเป็น หน้าตาของปีอาจจะแย่จริงบุคลิกเขาอาจจะไม่ได้นะถ้าเทียบกับวันนี้เขาอาจจะมาไกลจากวันนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยอย่าไปเกลียดอดีตของตัวเองแต่เพราะว่านั่นก็คือเรา วันนั้นก็คือเราวันนี้ก็คือเราพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ฉะนั้น เขาเรียกว่าก็ใช้ชีวิตอย่างที่เราเป็นอย่างที่เราเชื่อในวันนี้ให้มันดีที่สุดฉะนั้น เราคิดยังไงเรารักใครก็ รักคนนั้นซะอะไรเงี้ยเออหรือว่าแบบ take time take take your moment อะไรเงี้ยเออซึ่งก็ ปีก็มีความแบบ คือหมอกเขาชัดเจนของเขาอยู่แล้วแต่ว่าปีอ่ะ จะมีความแบบเหมือนกับสับสนมีความแบบเออไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ยเออนะครับก็เราก็จะเห็นแบบ character นี้เป็นประมาณนี้แหละอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งสุดท้ายเนี่ยเออฉากที่น่ารักอีกฉากนึงก็จะเป็นฉากลูกโป่งอะไรเงี้ยเออซึ่งก็ จะมีทั้งสารภาพมีทั้งเปิดตัวผ่านทุกคนผ่านทั้ง ตัวพี่ชายแล้วก็กลุ่มเพื่อนของเขาหรืออะไรเงี้ยแบบก็จะมีแบบ นะสุดท้ายก็จะเฉลยว่าอี อีตัว อีตัวดีตัวจัดการนี่เลยก็คือตัวต้นแผนก็คือหมอกนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับก็ ก็ก็โอเคแหละเออนะมันก็ดูแล้วก็เพลินๆสนุกดีนะครับอืม แต่ก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะ ได้ความ deeply บางอย่างมากกว่านี้แต่ว่าก็ รวมๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรมันก็มันก็เป็นซีรีส์ที่ดูเพลิดเพลินมากแล้วก็เออดูแล้วก็ อ่าต้องชม ภูวินแล้วก็ น้องปอนด์คือเล่นดีมากจริงๆนะครับในเชิงว่าแบบเป็นตัวละครสองตัวนี้คืออย่างน้อยเนี่ย เราว่า chemical ของเขาสองคนเนี่ย คือคือแน่นอนว่าบทของเขาบางทีมันอาจจะมีดูเหมือนท่องสคริปต์บ้างนะแต่ว่าเออเราว่าเขาเคมีของเขาสองคนเนี้ย มันโอเคมากจริงฉะนั้นผู้สร้างเอ่ยหรือว่าคนที่เลือกสองคนนี้มาเล่นเนี่ยเขามองเกมขาดจริงๆว่าสองคนนี้เขาแบบไปด้วยกันได้จริงอะไรเงี้ยนะฮะแล้วแล้วเราดูแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยเนี่ยคือคู่ที่เราอยากดูแล้วก็เรารู้สึกว่าดูไปแล้วมันก็ enjoy ไปกับมันได้นะครับอืม แต่ทีนี้ช่วงท้ายเรื่องก็จะมีเหมือนเมืองน่านมาว่าเขาต้องไปทำภารกิจอะไรแล้วเขาก็พูดถึง ทำนองว่ามีเรื่องของแบบความรักของเขาก็เหมือนดาวในน้ำอะไรเงี้ย <laughs> ก็เห็นว่าตอนนี้นิยายตัวภาคต่อก็จะชื่อดาวในน้ำนะอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าปลาบนฟ้าก็จะเป็น part แรกที่เป็นนวนิยายที่มีสองเล่มใช่ไหมนะฮะก็ต้องไปดูว่าเดี๋ยวถ้าเขาออกมาจะเป็นยังไงนะเออแต่ว่าตัวซีรีส์เองเนี่ยผมว่าก็เออ ถ้าถ้ามีซีซั่นต่อไปเราก็อยากดูนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเพราะว่านี่ผมก็ไม่ได้อ่านหนังสือแต่ว่าซื้อมาละนะฮะ กะว่าจะมีโอกาสก็จะอ่านเหมือนกันนะครับก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีครับเป็นซีรีส์ที่ดูจากภาพรวมเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ มีคุณภาพดีเลยนะฮะมีคุณภาพที่ทั้งที่ได้ทั้งสนุกแล้วก็ได้ทั้งเอ่อข้อคิดอะไรบางอย่างบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าได้ได้ความเป็นแบบเรียวๆมากขนาดนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันดูมีความเป็นฝันๆอยู่มีความเป็น Y as a fantasy อยู่บ้างอะไรเงี้ยอืม แล้วก็แน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้มันพูดถึงแบบ การที่เราแอบชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะ หรือว่ารักใครคนใดคนหนึ่งที่มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เหมือนเป็นปลาที่แทนที่อยู่ในน้ำเนี่ยปลาตัวนั้นที่เราชอบเนี่ยมันดันไปอยู่บนฟ้าแล้วเราต้องอาจเอื้อมคว้ามันออกมาอะไรเงี้ยเออ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเราคว้ามันไม่ได้อะไรเงี้ยเออมันยังมีคนที่อยู่ข้างๆรอเราอยู่อะไรเงี้ยนะฮะเออเราจะเลือกที่จะมองเขาไหมซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็มีปลาบนฟ้าของตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา แบบหันมามองข้างๆอ่ะ มันก็มีสองแบบก็คือบางทีฉันก็ไม่สามารถยอมรับความรักนั้นได้เพราะว่าฉันหวังที่ปลาบนฟ้าเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราวันหนึ่ง คนข้างๆทำให้เราใจอ่อนได้อะเออนะฮะซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาก็ต้องให้ความรักที่เป็นความรักจริงๆจนเราสัมผัสได้ว่านั่นคือสิ่งที่มันมีคุณค่าไม่แพ้กับความรักที่เราพยายามไขว่คว้าแต่ไม่เคยได้มันมาสักทีนะฮะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่ามันก็เป็นแก่นเรื่องที่ผมว่าดีแล้วก็เรื่องนี้เขาก็สามารถที่จะเล่าตรงนี้ออกมาได้ น่ารักเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นผมก็ชื่นชมในแง่คอนเซ็ปต์แล้วก็ในแง่การเล่าเรื่องของตัวซีรีส์เรื่องนี้ที่ทำให้รู้สึกว่า ดูสนุกไปด้วยแต่ก็ได้อะไรที่มาขบคิดไประหว่างทางบ้างนะครับเออแต่ก็แน่นอนว่า ตัวเรื่องนี้มันก็จะไม่ได้ดูแบบดูเครียดดูจริงจังขนาดนั้นฉะนั้นมันก็จะมีความแบบ ดูสนุกสนุกเพลินๆมากกว่านะครับอือฮึก็เป็น เป็นความเห็นของผมแล้วกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนาะเออรวมๆก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกเลยครับ อืมถ้ามีแผ่นอยากจะให้ทางค่ายเนี่ยทำแผ่นออกมาด้วยเพราะว่าถ้าทำก็จะซื้อแล้วก็อุดหนุนนะเพราะว่าเออ อยากดูอีกอะไรเงี้ยเออถ้ามีโอกาสนะเพราะว่าแบบน้องภูวินเอยหรือว่าเอ่อน้องน้อง pond เอยก็สามารถเล่นเป็น บทสองสองตัวละครเป็นหมอกเป็นปีได้แบบ เราว่าน่ารักอ่ะคือ เป็นซีรีส์ที่รู้สึกว่าเออดูรอบรอบหน้าดูอีกอะไรก็ยังสนุกกับมันได้อยู่อะไรเงี้ยนะฮะอืม ก็ อย่าลืมครับถ้าเกิดว่าทางค่ายได้มาฟังก็อย่าลืม พิจารณาด้วยนะครับอันนี้อยากให้ทำเหมือนกันเรื่องอื่นๆ <laughs> นะฮะแล้วก็ดีใจด้วยที่ซีรีส์นี้ออกมา success นะครับแล้วก็ดีใจกับทีมงานทุกคนดีใจกับนักแสดงทุกคนนะครับได้ข่าวว่าตอนแรกภูวินเองก็เหมือนกับอาจจะไม่ได้บทนำเรื่องนี้แล้วเขาก็พยายามมากที่จะต่อสู้เพื่อที่จะ ใช้ความสามารถในการ เออพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ก็น่าดีใจมากๆที่เห็นความก้าวหน้าของน้องนะฮะแล้วก็ จะรอติดตามผลงานของน้องๆต่อไปแล้วก็รวมถึงผู้กำกับผู้สร้างด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับโชคดีโชคทีซีรีส์มันเกี่ยวกับฟันเหมือนกันใช่ไหมปีมเป็นหมอฟันเนี่ยผมนี่เพิ่งผ่าฟันคุดมาเอง <laughs> เจ็บจริงอะไรจริงนะฮะแล้วก็พูดไม่ชัดด้วยตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็เริ่มกลับมาพูดได้แล้วก็จะมาขออนุญาตรีวิวให้เพื่อนๆฟังสักเล็กน้อยนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นความเห็นเบื้องต้นของผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดยังไงกับปลาบนฟ้าบ้างดูจบแล้วชอบไหมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงก็อย่าลืมมาแบ่งปันกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมเขาก็มีเสื้อมีเสื้อด้วยนะมีขนมด้วยนะฮะนี่ขนมมันนี่ นี่ อันนี้นะครับผมซื้อกล่องกล่องใหม่แล้วกล่องเก่าหมดแล้วนะฮะอร่อยนะแต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้เพราะว่าปากเจ็บอยู่นะครับก็ของผมเป็นรสไก่เผ็ดเกาหลีก็โปรโมทให้ฟรีๆเลยนะฮะก็ไม่เคยกินก่อนหน้านี้แต่ว่าพอดูปลาบนฟ้าแล้วก็ไปซื้อมาก็อร่อยจริงนะฮะไม่แพงด้วยยี่สิบบาทเท่านั้น นะครับอ่ะโอเค เอาละนะฮะก็ใครที่ชอบรีวิวนะครับจะซีรีส์หรือหนังหรืออะไรต่างๆหรือ reaction ของผมก็อย่าลืมกดติดตาม Big NapatSL Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับคอนเทนต์ดีๆที่อยากจะมาแชร์กันมาแบ่งปันกันมาแลกเปลี่ยนกันนะฮะ ก็อย่าลืมฮะถ้ารู้สึกยังไงกับปลาบนฟ้า ก็พิมพ์คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะแล้วก็ผมก็จะไปเม้นตอบนะถ้ามีโอกาสนะครับเราพบกันใหม่ครับกับ หนังหรือว่าซีรีส์เรื่องต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ